เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้นะครับพวกนายเองก็เป็นตัวแทนของเหล่ามวลมนุษย์ที่จะกดไลค์คลิปนี้ให้กับผมได้นะครับคลิปนี้ขอสักห้าสิบไลค์ก็พอเอาละเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่าตอนที่ สิบสาม ยุคทอง นี่เป็นครั้งที่สองที่มนุษยชาติได้เผชิญกับความสิ้นหวังจากความพ่ายแพ้ แต่ถึงกระนั้นเหล่ามวลมนุษย์ก็ยังยืนหยัดอย่างเข้มแข็งแม้บิดาของพวกเขาอย่างอดัมได้จากไปแล้วก็ตามแต่เขาได้ทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้ให้แก่ลูกๆทุกคนนั่นคือพลังที่จะต่อกรกับเหล่าทวยเทพและเจตจำนงอันแน่วแน่เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จ อีเจ็บเป็นบ้าเลยเราจะมามัวชักช้าไม่ได้แกรอาใจเย็นๆวันคิลี่ลำดับที่สองอลิสท่าท่านพี่อลิสแล้วนี่มันหมายความว่ายังไงกันเหรอคะท่านพี่บุญฮิวแล้วทำไมท่านพี่เลจินไลซ์ถึงหายไปด้วยล่ะคะสนับมือนั่นไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยด้วยซ้ำท่านพี่เองก็น่าจะเห็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะนี่แกรอาวอลุนน่ะไม่ได้เป็นการแค่เปลี่ยนร่างของตนเองให้เป็นอาวุธหรอกนะแต่มันเป็นการรวมมนุษย์และวันคิลี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกันหรือก็คือฝากชีวิตของกันและกันยังไงล่ะ เวลาต่อสู้ก็ต่อสู้ด้วยกันและเวลาตายก็ตายด้วยกันไม่ต้องเศร้าใจหรอกเลจินไลท์เองก็รู้ถึงความอันตรายของศึกนี้และก็เตรียมใจเอาไว้แล้วด้วยแต่ข้าน่ะยังไม่ได้ตอบแทนพี่สาวแล้วก็บอกลาเธอเลยด้วยซ้ำโอ้ยท่านพี่กำลังบีบข้าอยู่นะท่านพี่ท่านรัดข้าแน่นเกินไปแล้วไอ้พวกบัดซบนั่นข้าจะคิดบัญชีกับพวกมัน ท่านพี่มีสองบุคลิกละละลืมไปเลยอลิส นามนั้นก็คือความหมายของการสั่นไหวและความกลัวไอ้เวรตะเท่านั่นดันมาทำลายไพ่ตายของข้าซะได้ อ่าท่านพี่กำลังกินพายซามิอักนั่นหมายความว่าท่านพี่บุญฮิวกำลังเครียดสุดๆเลยตอนนี้ถ้าในการประลองรอบต่อไปยังแพ้อีกแล้วก็ยังไงก็ตามจะให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ท่านพี่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ ต่อจากสุด ท่าน poseidon เหรอคะเนี่ย ถึงแม้จะเพิ่งแค่รอบสามฝั่งเทพก็ส่งมาแต่พวกระดับสูงๆแฮะฮะแต่ poseidon ดูเหมือนพวกนั้นจะทำให้เราหลังชนฝาแล้วล่ะ เราเราจะทำยังไงกันดีคะเนี่ย poseidon ไปถึงพี่ชายของท่านสุดนะท่านพี่งั้นเขาก็ต้องแข็งแกร่งสุดๆเลยสิคะได้ยินหรือเปล่าคะท่านพี่ขืนเป็นแบบนี้เราแพ้รวดแน่แกลอาเธอน่ะช่วยช่วยเงียบสักประเดี๋ยวจะได้ไหมถ้าไม่แล้วก็ ข้าจะทำให้หัวเจ้าหลุดจากบ่าแทนนะถึงแม้จะไม่น่ากลัวเท่าท่านพี่อลิสตอนโกรธก็เถอะแต่นั่นมันไม่ใช่ประโยคที่จะพูดด้วยรอยยิ้มนะค่ะท่านพี่ไม่นึกเลยว่าจะโดนต้อนจนมุมได้ขนาดนี้ ใครกันนะใครกันที่จะสามารถรับมือเทพที่ถูกเรียกกันว่าสุดแห่งท้องทะเลได้อะ อะไรกันตอนตอนไหนเนี่ยถ้างั้นล่ะก็ ฉันขออาสาไปเองโคจิโร่ซาซากิหาเอ๋คุณคือโคจิโร่ซาซากิเอ๋ไม่ตรงปกงั้นคุณก็ซาซากิโคจิโร่สินะแต่หน้าตาคุณไม่เหมือนในบันทึกเลยนี่นาดูมีอายุมากกว่าไม่สินี่มันคนแก่ต่างหาก เกือบไปแล้วไหมล่ะ นมวัวงั้นเหรอไม่เลวเลยนี่โอ้นี่มันไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่แต่อร่อยใช้ได้ เขากำลังกินพายนั่นน่ะหมอนี่คือซาซากิโคจิโร่เหรอเนี่ย เมื่อกี้มันการเคลื่อนไหวระดับปรมาจารย์แล้ว เขาสามารถรับเหยือกนั่นโดยที่ไม่มีน้ำนมหยดลงมาสักหยดเลยซาซากิโคจิโร่ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะนี่มันก็ผ่านมาสี่ร้อยปีแล้วนี่หลังจากที่ฉันตายน่ะแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังฝึกฝนเพื่อไปสู่แก่นแท้ของวิชาดาบ พัฒนาการของกันเร็วผู้นี้น่ะ ยังไม่หยุดลงเพียงแค่นี้หรอก นี่แหละ คือยุคทองของฉันน่ะ ตอนที่สิบสี่ผู้ปกครองแห่งท้องทะเลเฮ้ยเมื่อกี้นี่มันสุดยอดไปเลยนะยิ่งเจ้านั่นเป็นเพียงแค่มนุษย์แท้ๆใช่มา หลายล้านปีแล้วเนี่ยที่ข้าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแบบนี้ข้าอดใจรอศึกต่อไปไม่ไหวแล้วด้วยเฮ้ย เฮ้ยยังไงก็ตามนะสนามประลองนี่มันก็เฮ้ยแตกต่างจากเดิมสุดๆเลยแฮะ น้ำเค็มนี่มันน้ำทะเลนี่นะทะเลเหรอหรือว่าตัวแทนฝั่งเทพคนต่อไปก็คือหลังจากความพ่ายแพ้ของมนุษยชาติในรอบที่สองการประลองรอบที่สามได้เริ่มขึ้นแล้ว <coughs> สำหรับเรามนุษย์ที่น่าสังเวชปราศจากความรักความเมตตาในฝั่งของทวยเทพนั้นบางก็ว่ากันว่าเขาอาจจะชอบทดสอบพวกมนุษย์บททดสอบที่ยากเข็ญที่สุดแต่ก็นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกกันว่าทวยเทพและความแตกต่างนี้เองก็คือมิติที่แตกต่างของทวยเทพต่อจากพระบิดาแห่งจักรวาลซูสตัวแทนของฝั่งเทพเจ้าในการประลองรอบที่สาม ถ้าซุสคือพระบิดาแห่งจักรวาลแล้วล่ะก็เทพองค์นี้ก็คือผู้พิชิตท้องทะเลด้วยอำนาจอย่างสูงส่งผู้ปกครองแห่งท้องทะเลทั้งมวลทะเลนั่นแยกเป็นทางให้แก่เขาแม้แต่ทวยเทพยังเกรงกลัวต่อโทสะและอำนาจของเขาเทพเจ้าที่เป็นที่ยำเกรงที่สุดอ๋อล้อกันเล่นหรือไงเนี่ยหนึ่งในสามพี่น้องแห่งหุบเขาโอลิมปัสพระเชษฐาของท่านซุสชื่อที่เหล่าบรรดาชายไทยที่พร้อมควักกระเป๋าจ่ายเพื่อแลกกับความสุขนามของเขาก็คือพะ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 โพ poseidon มีแต่พวกแมลงหวี่แมลงวันทั้งนั้นเลยอืม poseidon อย่างนั้นเหรอเขาไม่สนใจมุกของข้าซะยิ่งกว่าท่านอีกนะท่านลุง poseidon พี่ชายของซุสแม้แต่เทพองค์อื่นยังเกรงกลัวเขาเลยจี และอีกฝั่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาตินั้นไซใครกันหนอคือนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดคุณใช่ไหมท่านผู้ชมทางบ้านนายหรือเปล่าที่มาคอมเมนต์ให้คลิปผมหรือว่าจะเป็นนายที่กด sub ให้ผมไม่ ไม่ใช่เลยแต่เป็นเขาผู้นี้ตั้งหากชายคนนี้แหละคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดทำไมกันผู้ที่ปราชัยจนโด่งดังในประวัติศาสตร์อย่างเขาถึงมาอยู่ตรงนี้เพราะท่าไม้ตายของเขาเหรอนางแอ่นหวนกลับงั้นเหรอหรือเพราะว่าเจตจำนงที่จะล้างแค้นมูซาชิ ฮ่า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 ไม่ไม่มีใครถูกเลยสักคนถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้เขาก็ยังคงก้าวต่อไปแม้จะสิ้นอายุขัยไปแล้วเขาก็ยังก้าวต่อแม้กระทั่งตอนนี้ดาบของเขาก็ยังคงแสวงหาแก่นแท้ผู้แพ้ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์ ซาซากิโคจิโร่อ๋อทำไมตาแก่ถึงออกมาในรอบนี้ได้แล้ว พวกนั้นคิดอะไรกันแน่เนี่ยนี่มันยอมรับไม่ได้ข้าไม่มีทางยอมรับเด็ดขาดเขาแพ้ท่านพ่อไปแล้วนี่ทำไมถึงเป็นตัวแทนของมวลมนุษยชาติล่ะ มิยาโมโตะอิโอริบุตรชายของมิยาโมโตะมุซาชิท่านพ่อต่างหากที่ควรจะได้เป็นตัวแทนของมวลมนุษยชาติคัมภีร์ห้าห่วงที่เป็นสมบัติชาตินี่แหละคือหลักฐานไงใช่ไหมล่ะขอรับท่านอาจารย์อืมที่เจ้าพูดมานะมันก็ถูกอยู่ข้าเองก็พ่ายแพ้ให้แก่พ่อของเจ้าด้วยโยชิโอกะเซจูโร่ผู้ฝึกสอนดาบให้แก่โชกุนอาชิกางะใช่แล้วล่ะยังไงก็ตามอาตมาก็อยากฟังความเห็นจากตัวของมูซาชิเองด้วยโฮโซอินอิทคุนผู้ใช้เพลงหอกสนักโฮโซอิน อืม มิยาโมโตะมูซาชิผู้คิดค้นวิชานิวเทนอิจิริวโอ้ผู้ชมดูจะไม่ค่อยพอใจกันใหญ่เลยทำยังไงกันดีล่ะครับท่านพี่ ข้านะเชื่อมั่นใน ความพยายามที่ไม่สั่นคลอนในวิถีดาบของชายคนนั้น เจ้ามนุษย์นั่นมันอะไรกันนะช่างน่าตื่นตาตื่นใจเหลือเกินโอ้โหดูเหมือนว่ามนุษยชาติจะยังซ่อนไพ่ตายเอาไว้อีกสินะคลื่นสงบลงในวินาทีที่มนุษย์นั่นชักดาบขึ้นมาเป็นฝีมือของตาแก่นั่นจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อตกใจอะไรกันนักหนาเขาไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นได้หรอกน่าใช่ไหมล่ะท่านพ่อ ฮะท่านพ่อทำไมถึงทำลายคัมภีร์ทิ้งกันล่ะก็เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วอย่างไงล่ะนั่นคือการตรัสรู้อย่างหนึ่งในหนทางแห่งดาบเขาเป็นผู้ไร้เทียมทานซาซากิโคจิโร่ในตอนนี้นะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยและนรกคู่ที่สามเทพผู้ไร้พ่ายปะทะมนุษย์ผู้ปราชัยจบเจอกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดี